ทำไมจะถึงรักสกินแคร์ตัวนี้เหรอคะ นี่คือเซรั่มไฮยาลูรอนที่ทำให้ผิวอิ่มฟูถึง 8 มิติ แล้วไฮยาลูรอนทั้งหมดนี้ช่วยอะไรกับผิวเหรอคะ ไฮยาลูรอนนะคะคือสารที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นได้เองตามธรรมชาติ และก็เป็นโมเลกุลหนึ่งของน้ำตาลที่เรียกว่าโพลีแซคคาไรด์ค่ะ ซึ่งไฮยาลูรอนนะคะจะสร้างขึ้นที่ชั้นของผิวหนังแท้ และก็พบได้มากกว่า 80% ในชั้นโครงสร้างผิวค่ะ เจ้าไฮยาลูรอนตัวนี้นะคะมีประโยชน์ต่อผิวก็คือเพิ่มความชุ่มชื้น สร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะ แต่ถ้าเกิดผิวของเราเนี่ยขาดไฮยาลูรอนไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดความแห้งกร้าน ผิวขาดน้ำและสุดท้ายนะคะนำไปสู่การเกิดริ้วรอยแห่งวัยค่ะ แล้วเซรั่มไฮยาของ AquaPlus ตัวนี้นะคะ มีไฮยาลูรอนถึง 8 ชนิด บอกเลยค่ะว่าเป็นเซรั่มที่ช่วยดูแลความชุ่มชื้นของผิวได้ดีสุดๆ เป็นเซรั่มที่ดูแลผิวได้เลิศมากๆค่ะ
Beauty Hall of Fame 2022.
The Winner Best Serum for Hydrated Skin สุดยอดเซรั่มสำหรับผิวชุ่มชื้นได้แก่ AquaPlus Hya 8D Plus Revitalizing Skin Drops.
ดีใจด้วยนะคะกับ AquaPlus Hya 8D Plus Revitalizing Skin Drops ที่ได้รับรางวัล Best Serum for Hydrated Skin ของ Clio Beauty Hall of Fame 2022 ปีนี้นะคะ เย้ สุดยอดไปเลย และนอกจากไฮยาลูรอนนะคะ เซรั่มไฮยา AquaPlus ตัวนี้นะคะยังมีโปรไบโอติกและวิตามิน B5 นะคะ ที่จะไปสร้างภูมิต้านทานให้ผิวแข็งแรงและยังช่วยปกป้องผิวไม่ให้ผิวเสื่อมสภาพง่ายอีกด้วยค่ะ เจี๊ยบได้ลองใช้เซรั่มตัวนี้นะคะมาถึง 2 เดือนเต็มๆค่ะ รู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นมาก แถมผิวแข็งแรงที่สำคัญนะคะ รู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยมีออร่ามากๆเลยค่ะ แถมตัวนี้นะคะยังช่วยลดการเกิดสิวและลดอาการระคายเคืองของผิวได้ด้วยค่ะ
หมอเจี๊ยบช่วงนี้ใช้หน้าไปกับอะไรบ้างคะ
ช่วงนี้นะคะใช้หน้าไปกับน้องหมา แฟน หมอน แต่รู้สึกใช้บ่อยๆเนี่ยกับเซรั่มของ AquaPlus ค่ะ
เวลามองหน้าคนชอบมองอะไรบนหน้าเขาคะ
ไม่มองหน้าได้ปะมองใจแทนได้ปะวะ
บ้าเหรอ
<laughs> อ่ะว่ามา
ชอบพิซซ่าหน้าแบบไหนคะ
หน้าเธอได้ปะ อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะวันนี้เป็นไรอ่ะโดนตัวไหนมา
โอปป้าคนไหนที่อยากให้หน้าเขามาอยู่ข้างๆหน้าเราคะ
จริงๆนะอันเนี้ยต้องตบตีแย่งชิงกับหลายคนเลยอะกงยูอะกงยูอะชอบมากเลยอะหล่อทุกตรงอะพี่ขนาดไม่มองหน้ายังหล่อเลยอะแบบรับรู้ได้ผ่านแบบคลื่นความหล่อของเขาอะเวอร์ปะ
เราเข้าใจค่ะ ติดซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนบ้างไหมคะ
ซีรีส์เกาหลีค่ะช่วงนี้ดู Ghost Doctor ค่ะก็ที่พี่เรนกลับมาเล่นจริงโอป้าพี่เรนก็ชอบนะดูมาตั้งแต่อยู่มัธยมปลายอ่ะ
รู้อายุเลยค่ะ
พี่จะบอกเขาไปเนี่ยหน้าก็คือประมาณ18
ไว้ทำไมหน้ายังได้อยู่ล่ะ
เอ้ยหน้าได้อยู่แบบนี้เพราะอะไรอ่ะเซรั่มของ AquaPlus ค่ะ
เชื่อแล้วค่ะ